ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีข้อมูลมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเรือนไมล์ ตัวนี้เป็นไมล์ Ford Ranger นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมถอดหลอดไฟออกหมดนะครับ เคยเจอลักษณะแบบนี้มาหลายคันก็คือ มีการใช้ น้ำมันหล่อลื่นหรือว่าที่เราเรียกกันว่าโซเน็กเนี่ยนะครับ ไปฉีดด้านหลัง ฉีดด้านหลังแผ่นวงจร นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ช่วยให้เรือนไมล์สามารถกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ สิ่งที่มันเกิดปัญหาคือเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้านะครับ โซเน็กมันจะเป็นพวกน้ำยาพวกกัดคราบสนิมกัด หล่อลื่นพวกนี้นะครับสำหรับพวกน็อตพวกสกรูฉีดได้พวกนั้น แต่พวกนี้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ฉีดไปมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้มันสามารถกลับมาทำงานได้นะครับ ลักษณะตัวนี้คือมีการฉีดโซเน็กมา ยังเป็นคราบมันอยู่เลยนะครับ อันนี้ทิ้งไว้นานๆเนี่ยแผ่นลายวงจรมันก็จะลอกออกได้นะครับ จะลอกออก นะเป็นข้อเสียเป็น ทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านใน นี่นะครับเนี่ยเป็นคราบเป็นคราบเต็มเลยนะครับ เป็นคราบน้ำมัน ที่เกิดจากการฉีดโซเน็กมานะครับ มันก็จะไปค้างซ่อนอยู่ข้างใน นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ที่แผ่นวงจรนะครับเนี่ยเป็นคราบ เป็นคราบน้ำมันอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับในการฉีดโซเน็ก ก็แนะนำว่าอย่าไปฉีดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันต้องซ่อมที่บอร์ดวงจร จุดที่มันเสียหายนะครับ ถึงจะสามารถทำให้กลับขึ้นมาทำงานได้ปกตินะครับ ก็ฝากเตือนไว้สำหรับท่านที่ถอดดูทุกท่านนะครับ อย่าได้ไปฉีดสเปรย์ต่างๆเข้าไปที่ตัวเรือนไมล์นะครับ บางรุ่นเนี่ยเคยเจอมันซึมเข้าไปถึงด้านหน้านะครับ แผ่น ฉาก ตัวเลข เข็มความเร็วตัวเลขเข็มความร้อน ตัวเลขเข็มเชื้อเพลิงตัวเลขเข็มวัดรอบลอก ลบหลุดออกก็มีนะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับอย่าได้ไปทำ สิ่งที่มันไม่ตรงจุดประสงค์ในการซ่อมนะครับ ควรจะซ่อมให้ตรงจุดที่สุดมันถึงจะ ช่วยให้ ประหยัดนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็ ความเสียหายก็ไม่เกิดขึ้นกับชิ้นส่วนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ จากร้านด้วยความปรารถนาดีจากร้านซ่อมเรือนไมล์รถยนต์ยโสธรนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ